ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนนักลงทุนที่เคารพทุกท่านนะครับมาพบกับผม ณัฐวุฒิ รุ่งวงษ์นะครับ ในช่วง รายการณัฐวุฒิ Live on Facebook แล้วก็ ทาง YouTube ด้วยนะ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีนะครับดัชนีตลาดหุ้นไทยเวลานี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดสี่ห้า เหลือติดลบอยู่ หนึ่งจุดหก จุด มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน วันนี้ก็ดังที่ทราบกันนะครับ ก็คือตลาดหุ้นบ้านเราแล้วก็ตลาดหุ้นทั่วโลกก็ รับผลกระทบ นะฮะจากการที่ว่า ทางอเมริกายิงขีปนาวุธเข้าไปในซีเรียนะคนก็วิตกในเรื่องสงคราม ก็เลยกลัวและก็กังวลหุ้นก็เลยตก นี้ข่าวคราวที่ว่าเออสงครามแล้วก็มามีผล ยังไงกับตลาดหุ้นเออวันนี้ก็ จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังกัน อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่อง ต่อเนื่องจากเมื่อวาน เรื่องของทุนน้อยร้อยล้าน ที่ผมเล่าให้ฟังว่า เอ่อพาลูกค้า ซื้อขายหุ้น <coughs> ลงทุนไม่ ไม่ทันถึงเดือนดีกำไรร้อยเปอร์เซ็นต์ เออต้องทำกันยังไง แล้วก็แจ้งข่าว <coughs> เรื่องของกิจกรรม งาน อบรมสัมมนาเข้าใจว่าน่าจะเต็ม วันนี้ ความจริงอะเต็มไป งานอบรมกราฟเต็มไปแล้ว คือ กำหนดงานที่ว่าจะสอนกราฟขั้น basic แล้วก็ขั้น advance วันที่หกที่เจ็ดเนี่ย เต็มเต็มเอียดเลยนะครับ ก็เลยเปิดรุ่นใหม่ให้เพราะว่า ท่านก็บอกว่ายังไม่ได้ประกาศยังไม่ได้โฆษณาไม่รู้เรื่องเลยอาจารย์นะฮะเต็มได้ยังไงเนี่ยผม ตั้งใจจะมาเรียนเต็มที่บอกว่าปีละครั้ง ปีละหนปั้นคนให้เป็นเซียน นะฮะ ผมก็เลยเอา เปิดเพิ่มให้อีกรอบหนึ่งวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะ เอาเป็นว่าใครที่ พลาดรอบแรกก็เชิญจอง รอบสอง นะฮะ ส่วนงานที่จะจัด กัน วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยเข้าใจว่าวันนี้คงจะเต็มเพราะฉะนั้นถ้าใคร ยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรกันมาก่อนนะฮะ หัวข้อกำหนดงานนี่อยู่ตรงนี้นะฮะ อยู่ตรง ในรายละเอียดนะ อยู่ตรงบล็อกนี้นะฮะชื่อบล็อกเล่นหุ้นให้รวย ถ้าท่านอยากจะหาเนี่ยหาง่ายๆ search Google search ไปเลย หาคำว่าเล่นหุ้นให้รวย คอมมาณัฐวุฒิรุ่งวงศ์เจอ <laughs> นะ เล่นหุ้นให้รวยณัฐวุฒิรุ่งวงศ์ พอเจอปุ๊บก็เข้ามาเนี่ยนะฮะมีกำหนดการรายละเอียดอยู่ วันแรก Day one นี่เป็นเรื่องของ เงินทุนน้อยร้อยล้าน เงินทุนน้อยกำไรร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหมือนกับว่า นี่ผมมายกตัวอย่างให้ดูเมื่อวานเนี่ยนะฮะว่า พาลูกค้าซื้อขายกันอยู่ไม่ถึงเดือน นะฮะ อันนี้เรียกกันว่า block trade แต่ถ้าถ้าเป็นรายละเอียดมันคืออะไร block trade ที่ให้ย้อนกลับไปดูเทปเมื่อวานเนี่ยที่ผมทำเป็นวันหยุดวันจักรีนะฮะ ก็ที่ว่าเออมีรายงานมาว่าเนี่ยเดี๋ยวผมพาลูกค้าซื้อไม่ถึงเดือนดีนะกำไรร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยขายออกมาเรียบร้อยในกำไรเท่านี้เนี่ยสองแสนหก วางเงินสองแสน กำไรสองแสนหก <laughs> ภายในระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือน งานวันที่ยี่สิบสอง สอนเรื่องอะไรบ้างเรื่องของ ดี วอ Derivative Warrant ดี ดับเบิลยู ผมเชิญมือหนึ่งของประเทศไทยทางด้านนี้ คือคุณดาวใจหลายชูไทยผู้อำนวยการฝ่าย ตลาดค้าตราสารอนุพันธ์ของ เค จี ไอ เค จี ไอ นี่เขาเป็นเบอร์หนึ่งเรื่อง ดี ดับเบิลยู อยู่แล้ว จากเดิมที่ว่ามั่วๆงูปลาไม่รู้เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยจะได้เป็นมืออาชีพมา อันที่สองนี่สอนเรื่องของการทำ block trade ไอ้ที่ผมเอาตัวเลขให้ดูเมื่อกี้เนี่ยว่า ภายในไม่ถึงหนึ่งเดือนในกำไรทะลุ หนึ่งร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซื้อขายคล้ายๆหุ้น แต่ถ้าว่าหุ้นวางเต็มจำนวนคือจะซื้อวงเงินล้านหนึ่งซื้อวันนี้อีกสามวันเอาตังค์มาจ่ายล้านหนึ่งเนี่ยแต่นี่แค่สิบไม่เกินยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือแทนที่ว่าจะจ่ายไปล้านก็จ่ายแค่แสนหรือไม่เกินสองแสน แต่ ได้มูลค่าเท่ากับล้านหนึ่ง นะฮะ แล้วก็เลยว่าเออกำไรไหว เนี่ยภายในไม่ถึงหนึ่งเดือนกำไร ทะลุร้อยเปอร์เซ็นต์ของวงเงิน วางประกัน นะครับ แล้วพาซื้อพาขายนี่ไม่ใช่หุ้นเน่าหุ้นปั่นหุ้น จี๊ดอะไรนะเป็นหุ้นดีๆนี่แหละ นะฮะ เป็นหุ้นดีๆหุ้นพื้นฐานดีนะฮะ เนี่ยหน้าตาเป็นลักษณะนี้ก็ อีกอันที่จะพาสอนกันนี่ก็จะเป็นเรื่องของตัว เอ่อ เซ็ต ห้าสิบ Future แล้วก็เรื่องของ Option Option นี่เป็นของดีนะเอาไว้บริหารความเสี่ยง เวลาหุ้นผันผวนขาขึ้นขาลงนี่ใช้ตัวนี้ได้ดีมาก แล้วก็ที่สำคัญนี่ใช้เงินทุนในหลักพัน หลักหมื่น ก็มาลงทุนใน option ได้แล้ว แล้วก็ไม่ใช่การพนันแบบที่เราได้ยินกันมาเรื่อง binary option คนละเรื่องกัน หลักสูตรอันนี้เรียกว่าเงินน้อย เงินทุนน้อยร้อยล้านเงินทุนน้อยกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ อันนี้เป็นวัน เสาร์นะที่ยี่สิบสอง ส่วนวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามนี่เป็นเรื่องของ เอ่อหลักสูตรที่ เรียกว่าเอ่อเป็น ของของวัน อาทิตย์ที่ยี่สิบสามนี่เป็นเรื่องของการจัดทัพปรับพอร์ต รวยหุ้นพันล้าน อันนี้เน้นหุ้นสามัญ หุ้นที่พวกเราคุ้นอยู่แล้วแต่ว่าทำไม่เป็นผมมาจับ เรียงใหม่วิธีคิดใหม่ นะฮะ ว่ากันตั้งแต่เรื่องจิตวิทยาตลาดจิตวิทยามวลชนนะแล้วก็มาว่าด้วยเรื่องของการจัดทัพปรับพอร์ตการลงทุน ด้วยสูตรที่เรียกว่าห้าบวกหนึ่งหุ้นเด่นเล่นให้รวย แล้วก็มีหุ้นเด่นมาให้ในงานนี้ วันที่ยี่สิบสาม ที่พูดมาเนี่ยเหมือนโอ้พูดมายาวนี่ไม่มีคนมางานได้ไงนี่จะเต็มอยู่แล้วนะครับให้ไวนะฮะ เอ่อ คราวนี้ มี เพิ่มเข้ามาอย่างนี้หน่อยหนึ่งก็คือว่าอาจารย์รุตบอกว่ากำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ทำยังไง ก็ง่ายๆก็คือท่านยกหูหา marketing ของท่านว่าเออทำ block trade เป็นไหม ถ้ามันยังเออเอองงๆว่าอะไรคือ block trade นี่จบไม่ต้องไปคุยกับมันต่อเนี่ย อ่ามาหาทีมผมที่ผมอยู่ที่โบรกเกอร์ บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าแต่แต่ไม่ใช่ว่าเดินเท่งๆไปเปิดบัญชีนะต้องมาหาทีมผม วิธีทำนี่มาทำอย่างนี้ แจ้งความจำนงเข้ามาทางเนี่ยไลน์ที่เห็นอยู่หน้าจอเนี่ยต้นฐานของ add เข้ามา บอกขอเปิดบัญชี block trade หน่อยเห็นอาจารย์แล้วบอกว่าเออกำไรดีไม่ถึงเดือนกำไรร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนที่แกโชว์เนี่ยนะ ผมก็เลยว่าเออถ้าถ้าถ้าเป็น ก็ แล้วก็เตรียมเอกสารเปิดบัญชี บัญชีนี้เรียกว่าบัญชี ที เอฟ เอ็กซ์ นะฮะ ไม่ไม่ใช่บัญชีหุ้นธรรมดานะบัญชี ที เอฟ เอ็กซ์ สำหรับเวียนบ้านสำหรับบัตรประชาชน book bank ย้อนหลังสามเดือน อ่าเสร็จทำไงทำอยู่สองอย่างหนึ่งมาเรียนกับผมวันที่ยี่สิบสองเสร็จไปทำเอง อันที่สองเออไม่เก่ง ไม่ชำนาญไม่มีทักษะให้อาจารย์ณัฐวุฒิเป็นโค้ช ช่วยให้คำแนะนำในการบริหารพอร์ตก็เปิดบัญชีกับผมผมก็ให้คำแนะนำในการบริหารจัดการพอร์ตการลงทุน มีค่าใช้จ่ายยังไงมีค่าใช้จ่ายคือเวลากำไรนี่ผมขอประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้แล้วแล้วแต่วงเงินนะ วงเงินมากเป็นร้อยล้านพันล้านก็คิดน้อย วงน้อยวงเงินน้อยหลักสิบล้านหรือว่าต่ำกว่าลงมานี่ก็คิดเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เต็มที่ เวลากำไร เอาเวลาขาดทุนนะครับอาจารย์เอาแต่ขาดทุนผม รับหมดบันทึกเข้าในส่วนของผม สมมุติ มีเงินต้นอยู่แสนหนึ่งทำขาดทุนไปหมื่นหนึ่งสมมุตินะฮะ หรือว่ามีเงินต้นอยู่สิบล้านทำขาดทุนไปเอาเอาสักเอาสักห้าแสนแล้วกัน ผมก็บันทึกไว้ในส่วนของผม ว่าผมทำขาดทุน เมื่อไหร่ที่ว่าจะตีกลับ ตีกลับไปอยู่หรือว่าเงินทุนเนี่ยเอาเอาที่ว่าเนี่ยอ่ะสิบสิบล้านขาดทุนไปห้าแสน ผมถ้า ทำขาดทุนห้าแสนก็คือผมก็รับบันทึกในส่วนของผม เวลาที่ว่าตีกลับไปที่สิบล้านเท่าเดิม เนี่ยผมยังไม่ได้อะไรนะ แต่ว่างอกเงยกำไรขึ้นไปสิบล้านอัพเออนั้นอันนั้นถึงจะไปนับแบ่งกำไรกัน แฟร์ฮะ เพราะอะไรทำไมผมบอกว่าแฟร์ เอ่อคนทั่วไปในท้องตลาดเขาคิดกันอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะบางเจ้าโอ้โหปาเข้าไป หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าของเงินได้แค่ห้าสิบ คนเป็นพี่เลี้ยงเป็นโค้ชเอาไปซะห้าสิบแต่ของผมเนี่ยไม่เกินยี่สิบห้า แล้วก็ของผมนี่ก็คือทำเป็นเรื่องเป็นราวนะถูกเรื่องถูกราว ทำ เป็นมีใบอนุญาตจากกระทรวงการคลังเป็นบริษัทหลักทรัพย์ประเภทที่ปรึกษาการลงทุนอยู่ภายใต้การ กำกับดูแลของกลต.หรือพูดง่ายๆว่าไม่ได้ทำซีซัวนะ ณัฐวุฒิมันเชื่อได้ไหมเป็นสิบแปดมงกุฎไหมก็แล้วก็ผมก็อยู่ในตลาดมานี่ ยี่สิบกว่าปี ก็ยังไม่มีใครบอกว่าเออผมเป็นสิบแปดมงกุฎนะ <laughs> ไปหลอกไปต้มนี่ไม่มีอยู่แล้วนะ ทำอยู่ที่พูดมาจะทำบนโต๊ะทุกอย่างนะไม่ได้ทำใต้โต๊ะนะ เดี๋ยวถ้าจะมันก็มีอยู่สองวิธีหนึ่งไปทำเองสองก็ให้ผมมาช่วยถ้าผมมาช่วยก็คือว่าถ้ากำไรก็ขอส่วนแบ่ง เขาเรียก profit sharing ถ้าขาดทุนผมรับ แต่ท่านต้องให้โอกาสว่าให้ผมตีกลับด้วยนะลักษณะอย่างนี้ใช่ไหม ก็ถือว่าผมรับหมดนะ วิธีทำยังไง อ่าก็หนึ่งในแจ้งกับทางลูกทีมผมมา อาจารย์ช่วยเป็นพี่เลี้ยงบริหารพอร์ตให้คำปรึกษาการลงทุนบริหารพอร์ตให้หน่อย นะฮะ เดี๋ยวท่านก็โทรมาตามที่เห็นนี้หรือว่าเบอร์ ไลน์ เสร็จแล้วก็เตรียมเอกสารไว้ ทั้งว่าเวียนบ้านทั้งว่าบัตรประชาชนนะฮะ book bank ย้อนหลังสามเดือนรวมหน้าปกเซ็นกำกับทุกหน้า ผมก็จะให้ลูกทีมของผมไปเปิดบัญชี ก็ไม่เกิน สามสี่ วันก็จัดการได้ ถ้าท่านอยากจะให้ผมดูให้เฉพาะพวก พวก option พวก TFEX นะฮะ single stock นะ block trade อะไรเงี้ย ก็ยินดี แต่ถ้าบอกว่าเอออาจารย์ดูหุ้นไปด้วยเลยแล้วกันเพราะอาจารย์เก่งหุ้นเออนี่ก็ด้วยความยินดีมากๆนะครับ เชิญนะฮะเอาแล้วทำไมเพิ่งมาบอกคือ จังหวะนี้ดี คือตลาดหุ้นกำลังตกกำลังพักฐานนะฮะ ผมไม่เสียเปรียบมาก <laughs> กับตลาดลักษณะนี้ก็เลยเอามาบอกกันแล้วก็ประการที่สำคัญคือว่าผมมีการเปิดอบรมในปีหนึ่งอยู่ ประมาณสักหนเดียวนี่แหละ ก็ ที่สำคัญก็เป็นไฟบังคับนิดหนึ่งคือ รบกวนมาฟังด้วยอย่างที่ว่าผมจะจัดงานวันที่ยี่สิบสองเนี่ย เงินทุนน้อยร้อยล้านแต่จริงๆเงินทุนมากผมก็ให้ทำนะอย่างที่เล่าให้ฟังว่าลูกค้าติดหุ้นอยู่เป็นร้อยล้าน แต่แทนที่ว่าเออต้องเอาเงินอีกร้อยล้านมากู้กอบกู้สถานการณ์เนี่ยผมก็บอกว่าเออเอาเงินประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์คือประมาณสิบล้านเนี่ยมากู้ นะฮะ มาใช้บล็อกถง block trade นี่ได้เหมือนกัน คือไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเงินทุนน้อยร้อยล้านนะครับท่านที่มีพอร์ตร้อยล้านเนี่ยแล้วก็มาเถอะยินดี ส่วนวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามนี่เป็นเรื่องของการจัดทัพปรับพอร์ตการลงทุน นะฮะ ส่วน งานอบรมเรื่องกงเรื่องกราฟนี่ผมว่าควรจะต้องมานะ จะได้คุยกันรู้เรื่อง หรือไม่ใช่ท่านให้ภาระผมว่าอาจารย์นุชเอาไปเลยเงินเสร็จแล้วก็บริหารเท่าไหร่เดี๋ยวแบ่งกำไรให้ แต่อย่างน้อยคือจะได้รู้ว่าเออผมคิดยังไงผมทำยังไงทำไมให้ซื้อทำไมให้ขายทำไมบางครั้งขาดทุนบางทีกำไร อะไรประมาณนี้นะครับ ผลงานที่ผ่านมาโอเคไหมปีที่แล้วดีมาก แต่ว่าตอนต้นปีไตรมาสหนึ่งเนี่ยไม่ค่อยดี นะฮะบางช่วงบางตอนนี้ก็ถือว่าแย่ด้วยซ้ำไป แต่ว่าตอนนี้ก็กำลังสถานการณ์กำลังดีขึ้น ฟื้นขึ้นนะฮะ โอเคก็ อยากถามอะไรอีกเพิ่มเติมก็ ไลน์เข้ามาแล้วก็ถามกันก็แล้วกันนะครับ เออควรจะมีเงินทุนเท่าไหร่ก็อย่างที่ผมบอกไปนี่ก็คือว่า ยินดีฮะท่านจะพอร์ตพันล้านผมก็ยินดีร้อยล้านยินดีฮะหลักสิบยินดี ถ้าต่ำกว่าสิบมานี่ก็ เออ เออก็ ลองคุยกันดูนะฮะ โอเคนะครับ เรื่อง ที่จะคุยกันวันนี้หลักๆจริงๆแล้วเนี่ยเป็น เอ่อ เรื่องของสงครามนะ คือ วันนี้นี่ก็ปรากฏ เหตุ ใน ส่วนของ อเมริกาเนี่ยนะ ปรากฏว่าไป ยิงขีปนาวุธนะ โทมาฮอค เข้าไปในประเทศซีเรียนะฮะ ก็เลยส่งผลให้ตลาดหุ้นทั่วย่านภูมิภาคเอเชียเนี่ยตกนะฮะ เหตุที่ เกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยก็คืออย่างนี้ ซีเรียเนี่ย แบ่งเป็นสองพวก เกิดสงครามกลางเมืองยิงกันฝ่ายรัฐบาลเนี่ย ยึดสถานที่ตั้งคือ เมืองหลวงเอาไว้พูดง่ายคือยึดกรุงเทพเอาไว้พูดง่ายๆนะ ส่วนพวกฝ่ายกบฏเนี่ยอยู่รอบนอกนะฮะ สู้กัน แล้วก็ทีนี้ปรากฏว่า ทางรัฐบาลซีเรียนี่มีลูกพี่หนุนหลังอยู่คือรัสเซีย ส่วนฝ่ายกบฏนี่มีลูกพี่หนุนหลังอยู่คืออเมริกา ล่าสุดนั้นอเมริกาเนี่ยอ้างว่า ตัวรัฐบาลซีเรียเนี่ยเอาอาวุธเคมี ไปโปรย ทำให้ชาวบ้านล้านช่องเนี่ยตายไปเจ็ดสิบก็คงจะเป็นพวกกบฏนั่นแหละตายไปเจ็ดสิบ ก็เลยสั่งสอนด้วยการ ยิงโทมาฮอคเข้ามา ตอนเช้าวันนี้ตัวตลาดหุ้นอเมริกา ดาวโจนส์ก็เลยร่วงกันลงแรงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบจุด แต่แต่แต่เวลานี้ก็ถือว่า ถือว่าตกน้อยแล้วล่ะคือมาตกอยู่เหลืออยู่แค่สี่สิบแปดจุด ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เวลานี้เนี่ยนะฮะสดๆเลยนะ ติดลบอยู่แค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเออดีขึ้นกระเตื้องขึ้นแล้ว เหตุที่กระเตื้องขึ้นเนื่องจากว่าตลาดก็ประเมินกันว่าคงจะไม่ลุกลามบานปลาย ไปเป็นสงครามระหว่างลูกพี่กับลูกพี่คืออเมริกากับรัสเซีย เหตุก็เนื่องจากว่าทางอเมริกาบอกว่าอันเนี้ย ได้แจ้งไปทางรัสเซียแล้วว่าเดี๋ยวจะเคกะโหลก รัฐบาลซีเรียด้วยการยิงโทมาฮอคเข้าไปหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันทำไม่ควร คือแจ้งกันแล้วก็คงจะไม่มีเคืองว่าแบบเออทำไมไปรังแกลูกน้องเขาอะไรประมาณนี้ว่ายังไง แต่ว่าวันนี้ตลาดหุ้นแถบย่านภูมิภาคเอเชียก็เลยผันผวนกันหน่อย ตัวดัชนีตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ย ซึ่งเรามักจะไปอิงเขาเนี่ยวันนี้ตกไป ช่วง ต้นๆตอนเปิดตลาดประมาณสองร้อยกว่าจุดนะฮะ ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เศษ แต่เวลานี้กระเตื้องแล้วล่ะมาเหลือติดลบอยู่หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดหรือว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่ออย่างพวกไต้หวันติดลบไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็กระเตื้องขึ้นนะฮะ เอ่อส่วนตลาดหุ้นที่ขึ้นดีเหลือเกินนี่เป็นตลาดหุ้นฟิลิปปินส์เหมือนไม่ได้สนใจอะไรเลยนะ ขึ้นแรงขึ้นมาแปดสิบจุดบวกขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เขาจะว่าเป็นเรื่องของเงินทุนไหลเข้า เอ่อเงินทุนไหลเข้าคงจะมาทั้งภูมิภาคนี้เรียกโซน ที ไอ พี อย่างล่าสุดนะตัวไทยบาทก็แข็งค่าขึ้นมานะฮะ สามสิบสี่บาทห้าสิบเจ็ด จากผลดังกล่าวเวลาเรื่องที่ว่าจะเกิดสงครามนี่หนึ่งหุ้นก็จะตกนะฮะ เสร็จแล้วก็ไปดูกันว่า ผลจะร้ายแรงไม่ร้ายแรงอะไรยังไงถ้าจำกัดวงอย่างที่อเมริกาบอกว่าเฮ้ยผมบอกลูกพี่มาแล้วบอกลูกรัสเซียแล้ว ถ้าไม่มีต่อความยาวสาวความยืดก็คงจะแค่นี้จบ ถือว่าเคกกะโหลกไว้ทีหนึ่ง ที่หลังอย่าทำอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ไม่บานปลายขยายวงก็คงจะประมาณ หุ้นก็ตกไปพอควรแก่เหตุก็เด้ง เอ่อ ตัว อื่นๆที่มีผลกระทบก็จะเป็นเรื่องของทองคำ เอ่อทองคำนี่ชอบ เวลาที่เกิดข่าวร้ายลักษณะนี้นะก็เด้ง เนื่องจากว่าคนก็ไปมองกันว่าเออทองคำเป็น safe haven เวลาเกิดศึกเหนือเสือใต้สงครามนี่ก็จะเป็นลักษณะนี้ ในช่วงเช้าวันนี้ตัว ทองคำก็เลยเด้งขึ้นไปใน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า เหรียญ ล่าสุดนี่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม เหรียญเท่าที่ผมดูทองคำก็น่าจะขึ้นต่อนะ แต่ แต่ไปมีแนวต้านที่เขาเรียกแนวต้าน downtrend สำคัญเนี่ยอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะ หนึ่งสองเก้าศูนย์ ที่จะขึ้นไปรอบนี้ถ้าขึ้นไม่ผ่านเดี๋ยวหนึ่งสองเก้าศูนย์นี่ก็ เออผมว่าน่าจะรอขายกันหน่อยนึง ยกเว้นแต่ว่าเล่นไปเล่นมาแล้วโอ้โหไป breakout ชนะแถวหนึ่งสองเก้าศูนย์นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ นะฮะ แล้วก็มีน้ำมันอันนี้น้ำมันเด้งกันอยู่แล้วเพราะซีเรียนี่เป็น ประเทศหนึ่งที่อยู่ในแถบตะวันออกกลางนะฮะ วันนี้ก็ขึ้นไปที่ห้าสิบสองเหรียญเก้าสิบเซนต์ล่าสุดนี้ก็ห้าสิบสองเหรียญสี่สิบแปดเซนต์นะฮะ ในในส่วนของน้ำมันแต่ความจริงหน้าตามาทรงนี้เนี่ยจะขึ้นของมันอยู่แล้วเรื่องของเรื่องนะ เนี่ยก็ เข้าใจว่าคงจะกลับไปแต่ประมาณห้าสิบห้า ห้าสิบหกเหรียญอีกรอบหนึ่ง นอกนั้นก็เป็นเรื่องของ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ยู เอส ดอลลาร์ของ วันนี้นะฮะ ที่วันนี้แกว่งแคบนะฮะ เออไม่ไม่ได้ผันผวนได้เท่าไหร่แกว่งอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยจุดห้าสาม ถึง หนึ่งร้อยจุดเจ็ดแปด นี่ครับ เอ่อส่วนตัวไทยบาทนะ ไทยบาท ช่วงเช้าดูดูเหมือนอ่อนลงมานะ อ่อนลงมา สามสิบสี่จุดหกห้า ล่าสุดก็แข็งกลับแสดงว่าคงจะมีเงินทุนไหลเข้ามาโซนเดียวกัน พูดเรื่องคุยว่า เอ่อ ที ไอ พี หน่อยหนึ่งนะครับดังนั้นอินโดนีเซียเนี่ยปรากฏว่า ราคาหุ้นขึ้นไปทำ new high all time high นะฮะทะลุกรอบบน ขึ้นไป แล้วก็เอ่อฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์เนี่ยในสัปดาห์นี้เนี่ยมาทะลุเขาเรียกแนวต้านรูปแบบสามเหลี่ยมฮะ แนวต้านรูปแบบสามเหลี่ยมนี่กรอบบนอยู่แถวประมาณสัก เจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า พอทะลุนี้วิ่ง ขึ้นมาแรง ในวันนี้หุ้นตกกันทั้งโลกฟิลิปปินส์บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนตลาดหุ้นพี่ไทยนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ตัว ตลาดหุ้นไทยนะฮะ คือ มันผ่านขึ้นมาแล้วล่ะตรงที่เขาเรียกว่าเป็นแนวต้านดาวทงดาวเทนแต่ว่า พอเกิดข่าวเรียกว่าสงครามสงครามก็ คือถ้าไม่ตกกับเขาเลยก็จากอะไรเนี่ยนะครับก็ ก็ตกกันบ้าง ตกกันบ้างที่ว่าในหน้าตาของบริเวณที่เรียกว่าเป็นแนวรับเนี่ยอยู่ตรงนี้ฮะหนึ่งห้าเจ็ดห้า วันนี้เปิดมานี่ก็เลยตกมาหนึ่งห้าเจ็ดห้าก็ถือว่าสมควรแก่เหตุนะครับ พอ จะตกมาเนี่ยในในรายวันนี้ก็เหมือนกัน ก็คงจะไม่ต่ำกว่าแถวเนี้ยนะฮะหนึ่งห้าเจ็ดห้าเสร็จแล้วก็ฟื้นถ้าฟื้นกลับนี่ก็จะน่าจะฟื้นไปแถวประมาณสักพันห้าร้อยแปดสิบสี่ นะฮะ ประมาณนี้ อ่านี่ก็เป็น ภาพใหญ่ๆทีนี้ อ่าอื่นๆที่ผมเล่าให้ฟัง นี่ว่าเตรียมจะเล่าให้ฟังวันนี้ก็คือ เรื่องของทุนน้อยร้อยล้านทุนน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับ ก็ เล่าให้ฟังไปแล้วเออถ้าอยากจะทำแบบนี้บ้างทำไงผมก็บอกว่า ถ้ามีเวลาควรจะมาเรียนวันที่ยี่สิบสองนี้ให้รีบถาม แต่ถ้าเต็มก็คือก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงเพราะว่า อาจจะขอเพิ่มรอบให้ นะฮะ เดี๋ยวผมไปดูวันให้อาจจะเป็นในช่วง สิ้นเดือนเมษายนยี่สิบเก้า สามสิบอะไรประมาณนี้นะฮะ วันที่ชัดๆเดี๋ยวจะบอกให้ถ้าเต็มนะฮะ เอ่อถ้าไม่เต็มก็ให้รีบใช้สิทธิ์ซะวันที่ยี่สิบสองนะฮะ สอนกันเลยวันที่ยี่สิบสองสอนเรื่องของการว่า ใช้เงินทุนให้น้อยแล้วก็เพิ่มพลังสร้างพอร์ตให้เยอะยังไงอย่างที่ว่าเนี่ย block trade สมมุติอยากจะซื้อหุ้นสักล้านหุ้นเนี่ยวางเงินแค่แสนเดียวสิบเปอร์เซ็นต์ อยากจะซื้อหุ้นสัก สิบล้านหุ้นวางเงินแค่ล้านเดียว เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่พอร์ตเล็กพอร์ตน้อยอยากจะขยายพอร์ตให้มันใหญ่ขึ้น หรือคนที่พอร์ตใหญ่อยู่แล้ว อยากจะให้มันงอกเงยยิ่งขึ้น เนี่ยสอนกันเรื่องทำ block trade สอนกันเรื่องการทำ option ไม่ได้พาเล่นพนันนะอันนี้เป็นของดีเอาไว้บริหารพอร์ต option นี้ก็คือเหมาะกับทั้งคนเงินน้อยใช้หลักพันนะฮะ บางทีไม่ถึงพันเนี่ยเจ็ดแปดร้อยได้แล้วเนี่ยนะ แล้วก็เหมาะกับ เอ่อนอกจาก option ก็เป็นดีวอ นะฮะ มีใครสอนบ้างดีวอเนี่ยผมเชิญมือหนึ่งของประเทศไทย คือผู้อำนวยการฝ่าย ตลาด ค้าตราสารอนุพันธ์นะฮะของ เค จี ไอ ส่วนตัว block trade นี่ผมเชิญคนนี้เก่งมากผมเคยพามาออก รายการเนี่ยนะฮะ ย้อนกลับไปดูรายการเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยที่ที่ว่าเขาชวนคุยกันเรื่อง block trade เนี่ยนะฮะ ส่วนผมที่สอนเรื่องของตัว ที เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็มีสอนกราฟโดยผู้บริหารของ ไอ อาร์ เอส โปรแกรม Aspen มาสอนว่าจังหวะเข้าจังหวะออกยังไง นะฮะ ถ้าให้ดีมางานนี่ก็ให้ถือโน้ตบุ๊กมาด้วยมาลงโปรแกรมเนี้ยดาวน์โหลดฟรีไปใช้งานที่บ้าน สิบห้าวัน นะฮะ ให้รีบถามนะว่าเต็มหรือยังถ้าถ้าไม่เต็มก็ให้ใช้สิทธิ์นะฮะ เบอร์ก็ตามที่เห็นอยู่หน้าจอนี้หรือว่าแอดมาทางไลน์นะฮะ ทีนี้ถ้าท่านบอกว่าเออ เรียนไปแล้วก็แค่นั้นเราก็ทำเองไม่เป็นอยู่ดีนะฮะ แล้วก็ ไอ้ไอ้ตัวนี้เขาไม่ให้ใช้ internet trading ด้วยเขาให้ผ่านทาง marketing ไปเจอ marketing ไม่รู้เรื่องอีกก็งงเข้าไปอีกยุ่งเข้าไปอีกผมก็เลยว่าเออถ้ากรณีนี้ก็มาใช้ทีมผม ก็มาเปิดบัญชีด้วย สำหรับทะเบียนบ้านประชาชนนะฮะ book bank ย้อนหลังสามเดือนเซ็นกำกับทุกหน้าเปิด แล้วก็ผมเป็นพี่เลี้ยง ถ้ากรณีผมเป็นพี่เลี้ยงนี่ก็อย่างที่ว่าก็คือกำไรก็ขอส่วนแบ่งประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดทุนผมรับ บันทึกไว้ในส่วนของผมแล้วก็ไปตีกลับตีตื้นจนว่ากลับมาที่ทุน บวกขึ้นไปกำไรถึงไปแบ่งกันอีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็ ถ้าหรือไม่งั้นก็ไปทำเองนะฮะคือสอนให้หมดแล้วนี่เอาไปทำเอง ส่วนวันอังคารเอ้ยวันอาทิตย์ที่สามสิบเป็นเรื่องของการจัดทัพปรับพอร์ต รวยหุ้นพันล้าน นะฮะ เป็น แล้วก็มีแถมก็เป็นหุ้นเด่นชุดใหม่ให้ ส่วนงานอบรมกราฟวันที่หก เจ็ดเต็มแล้วไม่ต้องจอง แต่เปิดรอบสองให้เรียบร้อยแล้วก็คือวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม ไปล็อกวันเวลาซะจะได้มาเรียนในวันดังกล่าวนะครับ นะวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่า ครบถ้วนกระบวนความทุกประการนะครับ โชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนทุกท่านกราบขอบพระคุณสวัสดีครับ